เกิดอะไรขึ้นกรรชัยไหว้ขอโทษคนดู พยายามห้ามตัวเองแล้ว แต่ขอโทษคนดูเรื่องนี้ อีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย และมีแฟนคลับติดตามชมจำนวนมากเลยทีเดียว ชื่นชมการทำรายการ แต่ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก หนูน้อยบนยอดเขาอันเหน็บหนาวได้โพสต์ภาพหนุ่มกรรชัยยกมือไหว้ พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณผู้ชมนะครับ อันไหนที่ไม่สุภาพผมกราบขออภัยด้วย ก็คึกคะนองปากไปบ้าง บางทีก็ถูกตำหนิเหมือนกัน ขอโทษจริงๆนะ แต่ปากผมเป็นแบบนี้แหละ บางทีก็พยายามจะห้ามๆตัวเองแล้ว แต่มันห้ามไม่ค่อยได้ ปากมันหมา แฮชแท็ก เอ็นดูครูใหญ่ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นกระหน่ำทั้งบอกว่าก็ตามสถานการณ์ หนูเข้าใจพี่หนุ่มค่ะ หนูชอบความปากหมานี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบแบบนี้นี่แหละ เต็มที่ครับพี่ รักพี่หนุ่ม เอานะ หยวนหยวน ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ท่านผู้ชมบอกว่าแซ่บเวอร์ เป็นต้น